ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ง่วงนอน ปิดคลิปเลยวะ
ปิด
โอเค มาวันนี้เราจะมา รีวิวอัปเดตใหม่ใช่ว่ารีวิวไม่ได้ใช่ว่า บอกเรื่องเกี่ยวกับอัปเดตใหม่แล้วกัน อย่างแรกเลยสายฟ้าอัปเดตใหม่นะฮะ
นะ
ซึ่งสายฟ้าอัปเดตใหม่อันนี้ จะอยู่เกาะ ใต้น้ำโอเคไหมเพื่อนงั้นเราอยู่นี่นะ ซึ่งถ้าถามว่าสายฟ้าอัปเดตใหม่นี่มีประโยชน์อะไรมันจะเป็นสายฟ้าเกิดตามเกาะมันจะเกิดทุกๆ1 ชั่วโมงถูกปะ ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่
เกมปิงอ้าว ผมว่าจะปิงเล็กน้อยนะเนื่องจากฝนตก พายุเขา นี่ สายฟ้ามันจะเป็นแบบนี้ มันจะผ่าลงมาทำให้มอนมันติดเขาเรียกอะไรนะสถานะสายฟ้าถูกไหม
มันจะเป็นจุด
และเดี๋ยวถ้าให้ทุกคนเข้าใจง่ายเดี๋ยวผมฆ่ามอนให้ดูแล้วกันมันจะอยู่ประมาณ10 นาทีนะ10 นาที
ไม่มากไม่เกินนี้
ใช่มันอยู่มา10 นาทีโอ้เกมปิงมากเลยอ่ะ คนดูคลิปนี้อาจจะต้องทนดูปิงๆหน่อยนะ พายุเขาอะโอ้พายุเขาอะ เล่นเน็ตกากากใช่ไหมปล่อยพายุเข้า
อืม
แล้วก็ผมจะมาอย่างแรกผมจะมารีวิวนี่ก่อน รีวิวเขาเรียกว่าสายฟ้าก่อนแล้วผมจะมาโอ้เกมอย่างปิง แล้วผมจะรีวิวผลสายฟ้าตื่นด้วยผมทำตื่นมาแล้ว สายฟ้าตื่นก็บอกเลยว่าถ้าถามที่มันก็ที่นี่ตัวแค่นี้เลยตัวแค่นี้เลย เนี่ยผมได้มาแล้ว33 อัน มันจะเยอะตามโลกนะโลก2อาจจะได้น้อยกว่าโลก3จะได้เยอะ มันจะเป็นอันนี้ ตัวแค่นี้ ตัวแค่อันนี้มันใช้ได้แค่สุ่มผลใช่ไหมเพื่อนหรือมีมากกว่านี้
ผมเห็นอย่างเดียวครับ
ก็ ดูตรง น่าจะได้แค่สุ่มผลแล้วมั้ง ซึ่ง เดี๋ยวผมเก็บให้ได้500 อันแป๊บโอเคมาครบ500ละ ครบ500แล้ว เราจะทำการไป เมื่อเราครบ500ละถ้าถามว่าเหรียญนี้มีไว้ทำอะไร เหรียญนี้นะแป๊บนึงนะวาร์ปไม่ได้โอเค เหรียญนี้เรามาที่เกาะเต่า ไอเต่าเราอยู่ไหนนี่ไอเต่า โอ้น้องปิงแดกอีกแล้วโอ้ยโอเคมาละ ลูกแห่งขอบจอข้างบน มันไม่วาร์ป มันไม่วาร์ปมันบ่วาร์ป มันไม่ว่าโอเคได้ละ ก็แต่เพื่อนกูอยู่ไหนวะเนี่ย วันนี้ก่อนเพื่อน
นะฮะ
โอเค ซึ่งเหรียญโทเค็นนั้นนะประโยชน์มันเนี่ย อันนี้จะเป็น random ปกติ random fruit เนี่ยมันจะเป็น เงินปกติที่เราใช้กัน ส่วน summer fruit มันจะเป็นการใช้เหรียญโทเค็น อันนี้500อันมาสุ่ม ซึ่ง rate ของมันเนี่ยจะดีหน่อย เพราะ rate ของมันจะ ไม่มีผลระดับ common คือพวกผลแบบ ว้า ผลอันนี้นี่ผลพวกผล rocket ผลอะไรเงี้ย จนถึงผลหนามจะไม่มีผลพวกนี้ แต่หลังจากผลไฟขึ้นไปเนี่ยจะมีหมดเลยนะ ซึ่ง rate ใช้ได้อยู่ rate ก็โอเค แต่ว่าผมส่วนตัว ก็ยังเกลืออยู่ดี <laughs> โอเคงั้นเราไปรีวิวอันต่อไป อุ้ยหาย ping แล้วไปเฮียแล้ว อย่าหาทักครับงั้นไปรีวิวอันต่อไปกันดีกว่า เจนเกาะกลางเพื่อน อันต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องเบ็ดตกปลากัน เดี๋ยวผลสายฟ้าเอาไว้อันท้ายเลยเลย ใช่ไหมเพื่อน
นะ
เรื่องเบ็ดตกปลาเนี่ยผมเริ่มจากวิธีการหาเลยมันนี่เพื่อนตามมาหน่อยตามมาหน่อย ตามมาหน่อยตามมาหน่อยตามมาหน่อย เบ็ดตกปลาวิธีการหาเนี่ย เราต้องไปที่เกาะแรกหรือว่าเกาะขวดเท้า เย็นเกาะขวดเท้าแล้วก็ได้ โอเค โอเค กูปิงแดกแล้ว โอเคทุกคนมา ซึ่งพูดถึงเรื่องเบ็ดตกปลาเนี่ย
เรามาถึงต่อแล้ว
วิธีการหานะ ทุกคนเห็น NPC ตัวนั้นไหมตัวนั้นอยู่ตรงนั้นอ่ะ เราต้องไปซื้อ
มันจะอยู่ตรง
เบ็ดกับไอ้
อยู่น้ำตก
เราต้องไปซื้อเบ็ดกับไอ้ซึ่งผมซื้อมาแล้วมันจะไม่มีให้ผมซื้อนะมันจะมีให้ผมซื้อแค่เหยื่อ อันนี้มันจะมีขายปลาซึ่งไอ้ขายปลาผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวผมจะลองดูหน่อยแล้วกัน ผมตกปลามานิดหน่อย ประมาณ42ตัว เออ เออ เออคุยอ้อยปิง คนดูอาจจะหงุดหงิดกับการปิงนะฮะเพราะผมก็หงุดหงิดตอนนั้น โอเคมาขอลองว่าขายได้ไหม นี่ขอลองนะขอลองเนี่ย ขายได้ ขายได้ได้มา 43,000 นี่คือการขายปลามันจะหลักการประมาณนี้แหละ
นี่ครับดูนี่ครับ
แล้วผม ขายปลาเรียบร้อยขายปลาเรียบร้อยละ ซึ่งปลาเนี่ยเมื่อเราได้เป็ดตกปลามาแล้วแล้วตกเลยไม่ได้เราต้องไปซื้อเหยื่อก่อน ซึ่งวิธีการซื้อเหยื่อและกูก็ปิงเด็กวิธีการซื้อเหยื่อเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ นี่กด buy ปึ๊บกด basic ผมว่า มันน่าจะมีแบบเบ็ดชั้นสูงกว่านี้แต่ผมยังไม่รู้ไม่ใช่เงิน 1,000 ในการซื้อเราจะได้มา10 อันมาเก็บได้99 อันนะจ๊ะ โอเคมันจะประมาณนี้ แล้วก็เอาต่อจากเรื่องเบ็ดตกปลาแล้วกัน
เฮ้ย
นะ ปล่อยปลากับสู่ท้องทะเลโอเค มา ต่อเรื่องเบ็ดตกปลานั่นก็คือเรื่อง ตั้งแคมป์ เราต้องใช้ไม้อันนี้หนึ่งอันเรากดบิว นี่
สอนสูตรทำอาหารเลย
แคมป์ออกมาละ ส่วนอันนี้คือ สิ่งที่โอ้ขอโทษครับ นี่คือสิ่งที่เราจะทำได้ ซึ่งผมจะบอกเฉพาะที่ผมรู้นะความสามารถมันอันนี้คือมันจะทำให้เราเห็นกล่องสมบัติในแมป อันนี้เพิ่ม damage เวลาตี NPC อันนี้เพิ่มเงิน ผมรู้ ประมาณนี้ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวลอง craft มาให้ เพื่อความชัวร์ โอเคสองตัว โอ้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 ปิงแดกโอ้โอเค ผม craft มาได้ละเมื่อเรา craft มาเนี่ยมันจะอยู่ในกระเป๋าเรานะฮะ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่าเราไม่ใช่ว่าตั้งแคมป์มาแล้วเราจะ ได้เลยนะไออาหารพวกนี้ เราต้องไปหาสูตรก่อนสูตรครับซึ่งสูตรครับหาจากไหนใช่แล้ว นี่เลยเบ็ดตกปลา ให้เราตกไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นขวด คล้ายๆขวดที่มันจะมีใบอยู่ข้างใน พอเราเปิดออกมาแล้วก็จะได้สูตรซึ่งมันมีโอกาสได้สูตรซ้ำ ในนี้ผมรู้สูตรละ
แล้วตกปลา ตกปลามีโอกาสได้ผลแรด้วยนะครับ
ใช่แล้วตกปลาเราจะได้กล่องสมบัติแล้วเราก็ไปเปิดสุ่มของนะฮะซึ่งจะถามผมครับเพราะผมได้แค่กล่องเดียวต้องเล่นมา <laughs> นี่แล้วก็ให้เอาออกมาจากกระเป๋าก่อนนะไม่ใช่ว่าคราฟแล้วเข้าตัวเลยนะ เอาออกมาจากกระเป๋าแล้วเราก็กดดื่ม เอาออกมาดิ ออกมาสิ ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้โอเคออกมาแล้ว แล้วเราก็กดดื่มนะฮะโอ้โหโมเดลไม่โหลดกด drink เข้าไป โอเค อันนี้เหมือนว่าจะเพิ่มอะไรสักอย่างนึง แป๊บนึงนะ เจ้าของช่อง ใช้เวลา ในการยิ่งอ่านยิ่งงงอยู่ไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวนะถ้าตามที่ผมเข้าใจผมขอลองดูก่อน มันจะทำให้เราแบบเป็นจุดเด่นเลยมันวิ่งมากระทืบเราไกลขึ้นเนี่ย อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่แน่ใจทดสอบกันเอง ถ้าตามที่ผมเข้าใจคือมอนน่าจะวิ่งมากระทืบเราในระยะที่ไกลขึ้นเราน่าจะลากมอนง่ายขึ้นปะ อันนี้ไม่รู้นะ
แล้วตกปลา
อันนี้ไม่ต้องเชื่อผมนะไออันนี้ผมไม่รู้
แล้วตกปลา ปลาได้เวลโคตรเยอะแล้วนะครับ อยู่นะ
ใช่ครับการตกปลาได้เร็วด้วยนะฮะบอกไว้ก่อน ซึ่งปลาก็หาเงินได้ครับปกติ โอเคจบด้านนี้ไปละ มีอะไรอีกนะในอัปเดตนี้
เกาะใหม่เกาะใหม่มึงพาไปทัวร์ยัง
เออใช่แล้วเกาะใหม่ใช่แล้วขอบคุณที่บอก ไปกันเกาะกลางครับ ซึ่งวิธีการไปเกาะใหม่เนี่ยเราต้องฆ่าไอ้เบิร์ดก่อนนะฮะ หรือนกจากเกาะไอ้ทิกกี้เอาโปนั่นเอง ซึ่ง วิธีการเชิญนกตัวนั้น ทุกคนน่าจะรู้กันแหละแต่เผื่อใครไม่รู้เดี๋ยวบอกให้ก็ได้ ทุกคนจะต้องมาตีมอนเกาะนี้ อันนี้ผมไม่รู้ว่าทั้งเกาะไหมแต่ผมรู้ว่าตรงนี้ได้แน่นอนตรงนี้ ตีมอนจากเกาะนี้ จนกว่าไอ้ นก สองตัวตรงนี้จะตาแดง เนี่ยอันนี้คือมันตาสีดำอยู่ถ้ามัน ให้มันตาแดง สองฝั่ง แล้วเราก็มาพอมันตาแดงนะพอตาแดงแล้วให้เรามาตีตรงนี้ ตีไอ้พวกเนี่ยมันจะสามารถทำลายได้ตอนนี้มันทำลายไม่ได้เพราะมันยังไม่ตาแดงไงล่ะ แล้วพอเราฆ่า เสร็จปุ๊บมันจะมีนกโผล่ขึ้นมาเป็นบอส พอเราฆ่าบอสเสร็จ เราจะสามารถ มาคุยกับไอ้หมอนี่ได้ และมันก็จะให้เราลงไปโลกใต้น้ำ โอเค ซึ่งโลกใต้น้ำเนี่ยสิ่งที่ผมรู้ตอนนี้นะสิ่งที่ผมรู้ จะมีแค่ฟาร์มเวล น่าจะมีมากกว่านี้แต่ว่าผมรู้แค่มีจุดฟาร์มเวล2จุดเป็นจุดใหม่เพิ่มมา อันนี้จุดนี้ก็ฟาร์มจนตันฮะแล้วก็จะมี NPC ตัวนี้ที่ทำให้เรา warp ไปเกาะไหนก็ได้ แต่เราต้องเสียเงินนะฮะ เราจะ warp ไปได้ทุกเกาะ สมมติผมจะไปเกาะกลาง เสีย10,000นี่ถือว่าใช้แทนผมประตูได้เลยนะแต่เราอาจจะต้องไปเกาะนั้นบ่อยหน่อยถูกไหมเพื่อน
ได้
โอเค ซึ่งเกาะใหม่ก็จะมีประมาณนี้แหละที่ผมรู้อะ แล้วก็เช็คแป๊บ แล้วก็จะมีอะไรอีกนะ ใช่ผมยังไม่ได้บอกวิธีการทำผลสายฟ้าใช่ไหมล่ะเรามาถึงช่วงผลสายฟ้ากันเลยดีกว่าผมมีประมาณนี้แหละผมจะไม่ผิด ผลสายฟ้าเนี่ย เราต้องมาคุยกับไอ้หนุ่มนี่ ปุ๊บ วิธีการทำเอา วิธีการทำผลสายฟ้านะ อันเนี้ยเราต้องใช้ mastery อ่ะ สิ่งนี้คือเราต้องใช้ mastery ปลดล็อกมันใช้มาทั้งหมด500มาร์ แล้วเรามาเริ่มมันทีละ skill กันเลยดีกว่า เนาะ
ฉันจะรับ damage นั่นเอง ส่ง damage นั้นมารับมันไว้
เริ่มจาก ได้เดี๋ยวอธิบายคนดูก่อนแล้วกันนะฮะว่าแต่ละ skill ทำอะไรบ้าง อันแรกจะทำให้เรารีลูกบอลสายฟ้าข้างหลังเนี่ยได้เร็วขึ้น มีแค่นี้แหละอันแรก skill แรก ซึ่งมันเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากคนใช้เยอะมาก ส่วนอันที่สองเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถใช้ skill combo ระหว่าง skill X กับ skill Z ได้ เดี๋ยวใช้ให้ดูแล้วกัน ส่วนอันที่สามเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะ เหมือนจะทำให้เราแบบใช้มังกรสายฟ้ากระทืบ player ได้ very good มากขึ้นมั้งนะ ถ้าตามที่ผมเข้าใจ แต่มันเกี่ยวกับมังกรสายฟ้านะซึ่งอันนี้มันจะทำให้เราสามารถปล่อยมังกรสายฟ้าตัวเท่าบ้าน ซึ่ง skill นี้เท่มาก โอเคมากประมาณนี้ แล้วก็วิธีการทำนะ quest ท้าย quest ท้าย quest กำลังจะเดินไปต้องเดินกลับมาก่อน quest ท้ายเนี่ยคือ quest ไอเนี้ย quest เนี้ยไอ skill ท้ายเนี่ย เราต้องทำการทำ quest ซึ่ง quest มันทำยังไงมา quest มันทำยังไง quest มันอย่างแรกเลย เราต้องมีผลสายฟ้าเนี่ย อันนี้ถูกต้องมา500อย่างที่สองสมมติเราต้องมีผลสายฟ้าเป็นผลในกระเป๋า สมมติอันนี้มันเป็นผลสายฟ้าถือๆไปก่อน และให้เราโซยมันเข้าไป พอเรากินเสร็จ quest เสร็จเลย แต่ต้องรับ quest ก่อนนะจ๊ะ และพอกินเสร็จปุ๊บ quest เสร็จมันจะให้เราเอาของไป craft ซึ่งของ craft คืออะไร ก็คือนี่ ของชิ้นนี่จะเป็นอันนี้ แล้วก็ fragment 10,000แล้วก็เศษปลาสายฟ้า ซึ่งอันนี้ใช้อยู่ที่3อัน เศษปลาสายฟ้าทุกคนมีอยู่แล้วผมก็จะไม่ได้ใช้เท่าไหร่ แต่ fragment ใช้10,000ประมาณนี้แหละ ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ แต่ที่แน่คือรับ quest กินผลอะไรสักอย่าง เอ้ยกินผลอะไรกินผลสายฟ้า ต้องกินเข้าไปนะวงเล็บว่ากินเข้าไป แล้วก็ไป craft แค่นี้เลย ซึ่งมาเข้าสู่ช่วงรีวิว skill รีวิว skill อะ skill แรกก่อนเลย แบบปกติจะเป็นการปล่อยลูกกลมๆ ไม่ออกเว้ย
ทำไมจะไม่ออก
skill ไม่ออก แป๊บหนึ่งเอาใหม่ ทุกคนขอ take สองปล่อยใหม่ เอาใหม่3 2เป็นการปล่อยไปอย่างเงี้ย เป็น skill นี้ไม่ค่อยแรงไม่ค่อยแรง แต่ถ้าเราสมมุติเรากดชาร์จมันจะมี3ขั้นนะ ชาร์จแบบปึ๊บปึ๊บโอเค อันนี้โยนไปอันนี้ขั้น3ขอโทษครับ เอาใหม่
แล้วมันมี skill ไหนบ้างครับที่เคนหลบได้
skill ไหนดิเช่นหลบได้เหรอ มันก็หลบได้ทุก skill นะ ยกเว้นมันจะมี skill แบบนี้ เนี่ย skill น่าจะหลบไม่ได้ ก็คือให้เรากดค้าง
ไหนลอง
ให้เรากดแล้วนับหนึ่ง
ไหนไหนไหน
นับหนึ่ง แล้วก็ปาไป
หลบไม่ได้ครับตัดเคนครับตัดเคน
ตัดเทียนก็คือ skill ระเบิด ผมทำให้เข้าใจง่ายๆ คือ skill แรกปกติกดไปเลย แบบที่สองให้นับ1วิแล้วค่อยปล่อย แบบที่สามคือให้นับเป็น2วิ ซึ่งแบบที่สามเนี่ยเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน แบบที่สามจะมี2แบบ ก็คือแบบที่สามมันแยกเป็น2เวอร์ชันดิก็คือเวอร์ชันใช้โดนกับใช้ไม่โดน ถ้าใช้โดนมันจะเป็นแบบนี้ลองใช้กัน ปึ๊บ ใช้โดนมันจะเป็นแบบพุ่งไป ควรปั๊บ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 โป้ง ไปแบบนี้ แต่ถ้าสมมุติเราใช้ไม่โดนอ่ะอยู่ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยโอเคประมาณนี้แหละ ถ้าใช้ไม่โดนชาร์จปุ๊บ ปุ๊บ พุ่งฟู ไม่ออกได้เราจะปล่อยมังกรออกไประเบิดโป้งซูเปอร์คัน โอเคซึ่ง skill X อันนี้คือ skill X แบบธรรมดา ถ้าไม่ได้ทำตื่น skill X มันจะเป็นแบบนี้ แค่นี้เลย แต่ถ้าเป็นแบบคนที่ทำตื่นนะวิธีการใช้ ก็คือ skill ที่เราต้องใช้มาร์ทประมาณ300วิธีการก็คือเรากดปุ๊บ ออกมาแล้วเราหันหน้าขึ้นกด skill หนึ่งรัวๆหนึ่งขึ้นรัวๆหนึ่งขึ้นรัวๆ skill นี้แรงมากนะบอกเลย หนึ่งขึ้นรัวๆหนึ่งขึ้นรัวๆกดเสร็จมันจะผ่านรัวๆ แบบนี้ ตายได้เลยนะเพื่อน
เลือดเหลือ700เลือดเหลือ700ครับ
เพราะมันจะผ่านเรื่อยๆจนกว่าเราจะหยุดกด skill หนึ่ง ซึ่ง skill 3เนี่ยไม่มีอะไรพิเศษ skill 3ก็จะเป็น skill X มีแค่นั้นเนาะไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะมี peak อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวทุกคนรอดู ซึ่งนั่นก็คือเราสามารถกด C เพื่อผ่า skill 4มีแค่นี้เลย skill 4เลือดเหลือเท่าไหร่ครับ
ก็เข้าไปประมาณ3-4 พันครับเมื่อกี้
ก็ไม่ค่อยแรงนะงั้นไป skill V กันต่อเลย skill V เนี่ย จึ๊บชาร์จ กดชาร์จได้นะถ้าไม่ชาร์จมันจะลูกเล็กแค่นี้เลย ถ้าชาร์จเนี่ย และเราปล่อย วันเกงกี้โป้ง โป้ง
โอ้โห เลือดเหลือ8,000ครับเลือดเหลือ8,000
เละ ก็ประมาณ5,700 5,700นะ damage เมื่อกี้ ต่อไป skill F skill F เนี่ยมีแบบกดค้างกับไม่ค้างนะครับ ถ้ากดปกติจะแบบนี้ แค่นี้เลย แต่ว่าถ้าสมมติเรากดค้างมานี่หน่อยเพื่อนมานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่มานี่มากอตาเนี่ยมากอตาหนูทดลองหนูทดลอง skill นี้จำเป็นต้องมีมอนหรือไม่ก็คนยืนข้างๆกันนะ แบบหล่อเท่ มานี่มานี่ ยืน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 ใกล้ๆมอน แล้วเรากดค้างปุ๊บ พุ่ง มันจะพุ่งแบบซิกแซกเอากู ping เอาใหม่ทุกคน อันนี้คือผม ping นะมันเลยไม่เห็น ปึ๊บไป ปั๊บปั๊บปั๊บ เผื่อทุกคนไม่เห็นภาพหลายรอบ skill นี้ไม่ค่อยแรงนะเน้นเอาหนี จะพุ่งชิ่งซ้ายชิ่งขวาเหมือนปลาอัศนี อะไรรอบ
เนี่ยโคตรเท่
<laughs> นั่นแหละ มันอาจจะ ping เล็กน้อยทำทุกคนไม่ค่อยเห็นภาพก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ไปงั้นไปรีวิว ulti เลยกว่ามาตรงกลางมาตรงกลางเลยหน้าแมนชั่น ulti ใหญ่ เป็นถ้าถามว่า ulti แบบ V กับ skill นี้อันไหนเท่กว่าผมรู้สึก skill ที่ผมจะรีวิวเนี่ยเท่กว่าแต่ว่าประโยชน์ไม่ค่อยมีฮะ ซึ่งวิธีการใช้นะฮะให้เรากด X เสร็จแล้วเราหันหน้าขึ้นฟ้าแล้วกด Z ค้าง พุ่งขึ้นไป กูพุ่งไม่ได้ กูพุ่งไม่ได้ ทุกคน ping แล้ว ผม ping อีกแล้ว ผม ping เด็กอีกแล้วเว้ย เยี่ย
อย่าพอครับโดนเดอะโวเดอะโวแบบนี้ตลอดอะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเค โอเคโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งผมขอยืนนิ่งแป๊บให้สถานการณ์สงบโอเคสงบละ มารีวิวใหม่พร้อมนะเพื่อน
พร้อมครับพร้อม
ปึ๊บ พากดค้าง เป็นมังกรพุ่งขึ้นไป ปิ้งอีกแล้วปึ๊บ ก็คือเอาง่ายให้เรากด
นะ
X X ธรรมดาแล้วกด skill Z ค้างพุ่งขึ้นไปหาก้อนเมฆ แค่นั้นเลย แล้วมันจะเป็นมังกรพุ่งลงมา คล้ายๆ skill ซาสึเกะ
ผมไม่เห็น ครับ ไม่เห็นภาพครับไม่เห็นภาพ
ไม่เห็นภาพงั้นเหรอ ไม่เห็นภาพงั้นเหรอ นายจะให้ฉันแปะภาพอย่างนั้นได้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 เดี๋ยวแปะภาพให้เดี๋ยวแปะภาพให้ ปึ๊บ เช็ครับ อ้าวไม่ทัน ไม่ทันฮะ มัน ping ไงผมเลยใช้ไม่ค่อยได้อาจจะถือว่าเป็น skill ที่เท่เดี๋ยว แปะภาพซาสึเกะตอนใช้ให้น้องเดี๋ยวพี่ไปหาก่อน ถ้าไม่ได้แปะคือหาไม่เจอนะน้อง
เอ้า อะไรวะ
จุบปุ๊บเอาไม่ได้อะใช่ไหมเถอะ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับผลสายฟ้าตื่น ซึ่งก็ขออภัยกับคลิปนี้มัน ping ด้วยนะมันก็กากๆกังๆอ่ะเอ้ยลืมบอกไปมีตีธรรมดานะฮะ ตีธรรมดาให้เรากดค้าง จีสมอง จีสมอง จีสมอง
ตลก
ก็คือกดค้างช็อตไฟฟ้าแค่นี้เลยแค่นี้เลย โอเคผมว่าผมเริ่มไม่ไหวละปิดคลิปเถอะ มันปิงเกินไปละ โอเค คลิปนี้ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะที่แบบ มันปิงอ่ะ เกมมันปิงอ่ะ มันเพิ่งอัปเดตมาด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ น่าจะเป็นเพราะฝนตกด้วยพายุเข้า น่าจะมีการแจ้งเตือนนะที่แบบพายุเข้าใครอยู่จังหวัดอะไรที่เขาเขียนมา ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยแล้วกัน ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าพายุเข้าหลายวันอยู่นะ 2-3 วันอะ ไม่เดี๋ยวมัน24 ถึง 27เหรอ ประมาณ3 วัน นะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะ ไม่โดนน้ำท่วมอะไร ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ใครดูก็ขอบคุณมากโคตรปิงเลย ว่าจะอธิบายไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอดีแบบเกมปิงๆอ่ะเพิ่งอัปเดตมาบอกพายุนี่แหละ ก็ขออย่าลืมกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะ ไม่ได้ทำคลิปนานด้วย ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ